ส่วนเรื่องภารกิจของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบขานที่จังหวัดเชียงใหม่เขามีการซักซ้อมการกู้ชีพแล้วก็การกู้ภัยกันด้วยนะคะฝึกแผนเผชิญเหตุรองรับนักท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายมีการจำลองเหตุการณ์เป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องช่วยชีวิตตอนจมน้ำเป็นกรณีตัวอย่างที่ทุกอุทยานเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลานะคะไปติดตามจากรายงานคุณเพทายสมจันทร์ค่ะ
ภาพเหตุการณ์เมื่อ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือความภาคภูมิใจของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบขานจังหวัดเชียงใหม่ ที่สามารถปฐมพยาบาลนักท่องเที่ยวจมน้ำหมดสติให้ฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง โดยใช้หลัก สี่ นาทีทองของการช่วยเหลือคนจมน้ำ เหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงกลายเป็นบทเรียนทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเห็นความสำคัญของการฝึกอบรม การกู้ชีพกู้ภัยและฝึกแผนเผชิญเหตุ แม้ต้องฝึกซ้ำๆ แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็พร้อมและเต็มใจ เพราะรู้ดีว่าทุกวินาทีคือชีวิต
เคสหนักๆที่เราเจอก็เมื่อเมื่อเมษาที่ผ่านมาก็คือนักท่องเที่ยวจมน้ำเนื่องจากเขามีการดื่มมาก่อนก็มาเล่นน้ำตักแดด นะคะแล้วก็ก็จะเหมือนกับร่างกายมันก็ไม่พร้อมอะเนาะแล้วก็จมน้ำค่ะจมน้ำอันนี้แหละที่เป็นเคส case study ของเราเลยว่าการกู้ภัยกิจกรรมกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยมันจำเป็นยังไงเหมือนบางคนบอกเฮ้ยกู้ชีพกู้ภัยมัน ปีหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยแต่พอมันมีเคสหนึ่งแล้วเราสามารถช่วยชีวิตได้มันกลายเป็นว่าเอ้ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่เฮ้ยเราก็ภูมิใจเนาะแล้วเรามันเหมือนกับประสบความสำเร็จอะ ซ้อมมาทั้งปีได้ทำแค่ครั้งเดียวแต่มันมันช่วยชีวิตคนหนึ่งคนได้นี่มัน
การฝึกกู้ชีพกู้ภัยในอุทยานแห่งชาติออบขานจะเน้นฝึกความเชี่ยวชาญการเผชิญเหตุในสองสถานการณ์คือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำทั้งการทำ ซี พี อาร์ การใช้อุปกรณ์เครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าทำให้ผู้ประสบเหตุกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยค่ะ
ส่วนอีกสถานการณ์คือการฝึกซ้อมการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวพลัดตกจากที่สูงเนื่องจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงซับซ้อนโอกาสพลัดตกจึงเกิดขึ้นได้ดังนั้นทีมกู้ภัยอุทยานแห่งชาติต้องมีความเชี่ยวชาญทั้งการโรยตัวการปฐมพยาบาลรวมถึงการนำส่งผู้ป่วยให้ถึงโรงพยาบาลโดยเร็วและปลอดภัยที่สุด
ศูนย์ศูนย์กู้ภัยของเราเนี่ยจะมีศูนย์หลักทั้งเจ็ดศูนย์มีหน้าที่ที่จะคอยอบรมทบทวนให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานซึ่งเราก็ได้เริ่มต้นทำตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น นะครับให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นเพื่อลดความสูญเสียแล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับได้รอดชีวิตก่อนที่เราจะส่งต่อให้กับทางโรงพยาบาล
แต่ละปีอุทยานแห่งชาติออบขานจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากกว่า หกหมื่น คน แม้ที่ผ่านมาจะมีเหตุร้ายแรงที่สุดคือการจมน้ำของนักท่องเที่ยวเพียงหนึ่งครั้งแต่การกู้ชีพกู้ภัยก็เป็นเรื่องที่อุทยานแห่งนี้ให้ความสำคัญในระดับต้นๆ ปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดตั้งศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติกระจายในทุกภูมิภาคจำนวนเจ็ดศูนย์ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำอุทยานที่มีทักษะตามมาตรฐานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติอุทยานทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งจะมีรถกระบะกู้ชีพฉุกเฉินขับเคลื่อนสี่ล้อประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างทันท่วงทีธนุพลหนูนวลถ่ายภาพเพไทยสมจันทร์รายงาน